เด่น4ตัวใดก็บอกเจ้า88เนี่ยก็88 774บ่88 874
588774
588774เห็นบ่ ออก74บนโอ้ยตัดสองหางให้เข้า74เข้า74เข้า74บนบนตรงตรง เนี่ย เข้าแล้ว มันก็เป็น77เนาะ774ได้อยู่สองตัวอีกตัวหนึ่งมันเป็นตอง ว่าหนาตามสูตรเก่านี่มา4นี่ตัวนี้ถูก5 74ตรงๆเลย ตามต่อสูตรนี้ เบิ่งสูตรนี้ดูเขาบ่58 8774สูตรนี้เขาแต่4 5กับเขาทั้งนี้87ไม่มี74ไม่มีสูตรนี้บ่เข้า เข้าสูตรน้อยๆนี่โอ้สูตรนี้แม่นเว้ยเลขน้อยโตพร้อมตามสูตรนี้ต่อ เป็น774เนาะ เป็น5 4 7 4 7 4 7 4 7 4 7 7 4 4 7 4โอ้ เกือบตัวนี้เกือบ เด่น401ติด4อีกต่างหาก เน้นให้ติด4แน่นอนเว้ย แม่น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 ให้แม่นแท้ปะ คำปิ่นพารวยนี่ให้แม่นแท้ ตามสูตรสี่หาง ตามสูตรสี่หาง สีบน